เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ในเกม Minecraft นะผมใน Server Mineplex นะฮะวันนี้พี่จะมาสอนเอ้ย <laughs> วันนี้พี่จะมาสอนเอา gem ฟรีนะวันนี้อยู่กับคุณเบลฟอยเวอร์ไอนั่นเองนะฮะเฮ้ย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 
เออ
โอเคครับอย่างแรกครับผม เดี๋ยวนะเสียงเกมดังไปโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมอย่างแรกนะฮะให้กดตอนเข้าเกมมาเนี่ยน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีคำขึ้นมาบอกว่า เนี่ยเป็นคำบอกว่าแบบซื้อมาเพื่อ Mineplex ไหมหรือว่ารู้จัก Minecraft บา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 วะอะไรเงี้ยนะครับผมให้น้องตอบไปนะฮะนี่
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ไก่นี่มันอะไรเนี่ย
ไหนไก่ไหนอ๋อไก่เนี่ยมันเปลี่ยนมันแปลงร่างอะดิ ใช่ใช่มันแปลงร่างได้แปลงร่างจากคนเป็นไก่ไปอะไรเงี้ย โอเคนะครับผมก็ให้น้องอ่ะเอาเมาส์มาคลิกเลือกได้เลยนะครับผมจะได้ 4,000 Gem วันนี้พี่จะมาบอก gem นะผมโอเคพี่เลือกว่าซื้อมาเพราะว่าเอามาเล่น Mineplex โดยเฉพาะเลยปุ๊บเกมน้องก็ตรงนี้ก็จะขึ้นนะเดี๋ยวทำไม วัด ทำไมไม่ขึ้นโอเคนั้นต้องรอสักพักครับผม โอเคเราได้มาแล้ว400 gem แต่เรายัง ไม่พอฮะเราต้องมาเอาอีกเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ย โอเคพี่ใช้ตัวของจูปิเตอร์หรือของจ่ามานั่นเองครับผมให้น้องมานี่ครับ welcome มาซ้อมฝึกซ้อมครับผมก็น้องก็เข้ากดคลิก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 เดี๋ยว คลิกเข้าไปเดี๋ยวคลิกสิคลิกโอเคมันก็จะ welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mineplex นะครับผมโอเคเรามันก็จะบนไปนะครับผมบนไปสักพักหนึ่งนะฮะ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วฮะ5,000 gem นั่นเองนะครับผมนี่เห็นปะ ตรงนี้ฮะผมได้5,000 gem แล้วใช่ไหมตอนนี้ไม่พอมันยังมีอีกครับผมนี่ตรงโซนนี้ครับผมปาร์ตี้เรามา ไอเรื่องปาร์ตี้เนี้ยจริงๆเดี๋ยวพี่สอนอีกทีเดี๋ยวเรากดเอา gem นะครับผมให้น้องกดเอา gem สำหรับน้องที่ ชอบเล่น Hunger Game แล้วอยากได้สายนะครับผมก็มาคลิกตรงนี้ได้ 5,000 แล้วนะฮะก็สามารถไปปลดล็อกได้แล้วโอเคในที่สุดคุณเบลก็มาเมื่อกี้เขาไปเผลอไปกดปาร์ตี้นะครับผม1,000 gem
อืม <laughs>
พวกเล่นพวกนี้โอเค วิธีการ ทำเชิญปาร์ตี้ให้กับเพื่อนหรือว่าออกจากปาร์ตี้หรือว่าเตะ player ออกจากปาร์ตี้นะผมให้น้องพิมพ์คำว่า party นะผมปาร์ตี้กด enter เข้าไปปุ๊บ จะมีคำสั่งว่า party player party แล้วก็เครื่องหมายเขาเรียกเครื่องหมายอะไรplayer แล้วก็ leave คือออกจากปาร์ตี้แล้วก็ kick player นะผมซึ่งพี่จะมาสอนทำปาร์ตี้ครับผมตอนแรกก่อนแรกก็คือ ให้น้องสมมตินี่คุณเบลอ่ะผมจะเชิญคุณเบลปุ๊บให้พิมพ์ปาร์ตี้ ตามด้วย player ครับผม ตอนแรกถ้าเกิด มาอย่างเงี้ยปุ๊บให้น้องพิมพ์ตัวนำหน้าของตัวละครเพื่อนน้องก่อนนะผมสมมติคุณเบลเป็นตัว B ก็กด tab กดตัว B แล้วกด tab ปุ๊บหาชื่อคุณเบล เนี่ยคุณเบลก็เป็นเนี่ยเบลฟอยเวอร์นะครับผมแล้วก็ กด slash นะครับผมแล้วก็คำว่า party ครับผมนี่ party ครับผม party ปุ๊บแล้วกด enter ไปปุ๊บ แล้วรอคุณเบลนะครับพิมพ์ปาร์ตี้กลับมานะครับผมซึ่งน้องก็จะดูตรงนี้ได้นะเป็นเวลา cooldown นะครับผมนี่ ถ้าเกิดตรงนี้ เป็นศูนย์เมื่อไหร่ปุ๊บคุณก็ต้องเชิญใหม่เพราะว่าเขาไม่ได้รับนั่นเองแต่คุณเบลกำลังจะรับแล้วตอนนี้ โอเค วิธีการ kick player นะครับผมเตะ player ออกจากไอ้นี่ปาร์ตี้ก็พิมพ์ PARTY นะผมตามด้วย KICK นะครับผมคลิกตามด้วย Bell Forever I นะฮะนี่สมมติเนี่ย Bell Forever I นะฮะ Party KICK ปึ๊บ ปึ๊บก็เตะคุณเบลออกจากไอ้นี่เรียบร้อยนะครับผมนี่เราก็ถือว่าปิดปาร์ตี้เรียบร้อยถ้าเกิดมีคนเดียว ก็เมื่อกี้ปาร์ตี้นะครับผมปาร์ตี้เรียบร้อยปึ๊บ ก็ให้เดี๋ยวนะมันจะลืมไปว่าน้องต้องพิมพ์นี้ด้วย อันนี้พี่ยังไม่ค่อยคล่องนะวิธีการออกปาร์ตี้นะครับผมก็แค่พิมพ์ไปว่านี่ครับผม LEAVE นะผมจะเท่าว่า leave party คือยกเลิกปาร์ตี้หรือว่าออกจากปาร์ตี้อย่างนี้ไปเลยนะครับผม โอเคแต่ผมต้องเชิญคุณเบลเข้าปาร์ตี้ใหม่ที เบลรับเลย โอเค ไป Hunger Game ครับเพื่อซื้อไอ้นี่ฮะซื้อ เขาเรียกว่าอะไรสายนะครับผม ซึ่งมีสายอยู่หนึ่งประมาณ 8 สาย ไม่รวมม้า จะมี Axeman Knight แล้วก็เป็นอัศวินนั่นเอง Archer แล้วก็สายอันนี้เป็นสาย stun นะอ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็ Necromancer Boomer Beastmaster แล้วก็Assassin นะผม ซึ่งพี่จะเลือกอันนี้นะฮะ
ก็ อืม
เมื่อกี้คือ fail นิดนึงคือแม่งเริ่มเกมแล้ว โอเคอยากอธิบายไปครับผม
<chuckles>
ซึ่ง Necromancer อะไรบาๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายทีหลัง แล้วก็ความสามารถเดี๋ยวพี่จะมาบอกทีหลังนะผม ซึ่งวิธีการซื้อก็ง่ายๆครับ มี gem ตามจำนวนที่มันบอกนะผม ซึ่ง 5,000 gem เนี่ย โอเค พี่มีแล้ว 5,000 gem เนี่ย โอเค gem ก็ฟรีที่บอกไปนะครับ ไปรับ โอเค ได้มาปุ๊บ มันจะมีขึ้นครับผม ซึ่ง สายแต่ละอันเนี้ยมันต้องการ 5,000 นะครับผม อันนี้ yes no โอเคนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ โอเค cancel นะครับผม ซึ่งต้องไปกดคำว่าโอเคกดตรงไหนก็ได้สีเขียวเนี่ย โอเค ปึ๊บปึ๊บน้องก็จะได้ฮะ เป็น Best Master นะครับผม ซึ่งตัวน้องเนี่ยจะใช้ได้ตลอดเลยนะผม โอเคนะครับผมก็อย่างที่พี่สอนไปนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์แก่หลายๆคนน้องๆนะครับผมที่ เข้ามาเล่น Mineplex นะครับผมแล้วไม่มี gem ในการแลกของไอเทมสายอื่นสายอะไรเกมต่างๆมินิเกมต่างๆเงี้ย โอเคก็บอกได้ก็สามารถ มารับเกมแล้วไปไอ้นี่ได้แล้วนะครับผมโอเค คุณเบลมีอะไรจะฝากไหม
อืม มีครับมี
มีอะไรฮะ
ก็ถ้าเกิดจะเล่นกับพวกเรานะครับ เข้ามาเล่นได้ที่ Server 29
ในโซนไหนโซนไหนโซนไหน
จะอยู่ อ๋อจะอยู่ตรงโซน Hunger Game เนี่ย ตรงที่จุดที่เรายืนอยู่เนี่ย
ใช่ครับผม ซึ่งพี่จะยืนอยู่
ถ้าเจอก็
ซึ่งพี่จะยืน
ทักได้นะ
ใช่ ซึ่งพี่จะยืนอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้หลาเลยนะครับผม นี่ พี่จะยืนอยู่ตรงเนี้ย <coughs> ถ้า on นะฮะผม พี่จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถทักได้ แล้วก็สามารถ
มาเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยได้นะฮะ มีคุณเบลอยู่ ถ้าเกิดมีคุณเบลอยู่ก็เอาคุณเบลมาเล่นด้วย ถ้าเกิดมีพี่คนเดียวพี่ก็จะเล่นคนเดียวนะผม เอานี่มันไม่ใช่ skin กูนี่ skin จ๋า โอเคนะผมก็ขอบคุณน้องๆที่รับชมนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม จุดพลุจุดพลุจุดพลุ
หมดแล้ว
เอานี่ก็หมดเลย โอเค ขอบคุณน้องๆที่รับชมครับ สวัสดีครับ